สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้ก็จะมา review นาฬิกาใหม่นะครับผม Garmin Venu เรือนนี้นี่เอง สายสีแดงสวยงาม ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับChannel Run With Xa แต่คลิปใหม่ๆก็ ไม่ได้อัปเดตมาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ เนื่องจากติดภารกิจเดินทางไป ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ไปออกรายการ Runner Journey ใช่ไหมครับ ที่ สัมภาษณ์นะครับกับพี่หนุ่มนะครับก็สนุกมากๆเลยขอบคุณพี่หนุ่มอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ที่ชวน ผมไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ เป็นความฝันเป็นความตั้งใจ ส่วนหนึ่งเลยนะครับ ในการที่จะอยากจะไปออกรายการนะครับ แล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการวิ่งนะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังนะครับ หลายๆช่องทางเลยทั้ง Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ Spotify ก็สามารถติดตามที่ เพจ Runner Journey ได้เลยนะครับสำหรับของเราวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ นาฬิกาตัวใหม่นะฮะของผม ที่เป็น Smart Watch นะครับยี่ห้อ Garmin นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือ รุ่นที่ชื่อว่า Venu นะครับ VENU นะครับ ก็เป็นนาฬิกา Smart Watch ตัวที่ Garmin เนี่ยเขาทำมาเพื่อที่จะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่สวยงามขึ้นนะครับ จากการที่ใช้หน้าจอแบบใหม่ก็คือ AMOLED นะครับ เป็นสไตล์เดียวกันกับของ Apple Watch นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ผมใช้อยู่ มาตลอดเลยนะครับในการฝึกซ้อม แต่ว่านะครับก็ช่วงหลังๆมานี้ไม่ได้ใช้ Apple Watch แล้วนะครับ เนื่องจากเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าตัวของ Apple Watch ที่ผมใช้อยู่มันได้พังไปนะครับ <laughs> ในช่วงนี้ก็เลยจะต้องมาใช้ตัว Garmin Instinct นะครับ ที่เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วในหลายๆคลิป ตัว Garmin Instinct นะครับ กับ Apple Watch นะครับ เดิมผมก็ใช้คู่กันนะฮะ ตัวนี้เป็นซีรีส์3ส่วนตัวนี้เป็น Instinct ใช่ไหมครับ ซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่นะครับของผมเนี่ย ก็คือการวิ่งนะฮะเพราะว่าเราเป็นนักวิ่งใช่ไหมครับนะก็เป็น นักวิ่งที่มี การฝึกฝนเพิ่มเติมในส่วนอื่นที่เป็น cross training บ้างเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือ โยคะนะครับเข้ายิมเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเพื่อที่จะเสริมสร้างเกี่ยวกับร่างกาย แล้วก็การยืดเหยียดต่างๆ ในมุมต่างๆนะครับเพื่อส่งเสริมการวิ่งของเรานั่นเอง ในส่วนของ ที่เป็น cross training จริงๆเลยนะครับ นั่นก็คือการปั่นจักรยานซึ่งก็น้อยนะประมาณเดือนละ 2-3 ครั้งเท่านั้น แล้วก็ ว่ายน้ำนะครับก็จะมีบ้างหลังจากนี้นะครับ แล้วก็จะมีไปปีนเขาบ้างนะครับ ก็นานๆเลยครับทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่ผมใช้มันจึงจะต้องเจาะตอบโจทย์การ วิ่งนะครับได้ดี ก่อนหน้านี้นะครับผมใช้ Apple Watch อย่างเดียว ผมก็ เนื่องจากว่าตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่ชื่นชอบในดีไซน์ของนาฬิกา Apple Watch ใช่ไหมครับ ก็สวยดีใช้ดีนะมาตลอดเลย การวิ่งการอะไรก็อาจจะมี ช้าบ้าง เร็วบ้าง แฮงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายกับข้อมูลต่างๆนะครับ แต่เนื่องจากว่าพอเราฝึกฝนมากขึ้นนะครับ พอเราเข้าสู่ตารางที่มันเข้มงวด เข้มข้นมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วระยะทาง แล้วก็ เรื่องของการกดการอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ เพื่อนใจดีท่านหนึ่งนะครับ ของผม ก็เลยให้ยืมมานะครับ ก็คือ Garmin Instinct สีแดงตัวนี้นะฮะที่ใช้ อยู่บ่อยๆนะฮะข้อดีของตัว Garmin Instinct ก็คือ แบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ Garmin นะฮะ ซอฟต์แวร์เนี่ยที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของ Workout คือ Workout เนี่ยมันตั้งค่าได้ละเอียดมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นโหมดที่เป็นกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Speed Work นะครับ กลุ่มที่เป็น Speed Work เนี่ย เช่นเราจะลงคอร์ดนะฮะ Interval Fartlek แล้วก็ Hill Repeat อะไรต่างๆ ที่มันเป็นรอบๆ แล้วก็มีการพักนะครับ มีระยะที่ชัดเจนนะฮะ เวลาเราวิ่งไปของ Garmin เนี่ย คือพอถึงระยะเขาแล้วเขาจะตัดใช่ไหมอันนี้คือเพื่อนๆหลายท่านก็จะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ซึ่งนะฮะตัว Apple Watch เนี่ยมันทำได้ไม่ค่อยดีต้องกดเองตลอดเลยนะครับ ตัว Garmin เขาจะตัดเองซึ่งมันสะดวกมากๆนะฮะ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของฮาร์ดแวร์ของ Garmin นะครับ ก็คือ GPS ที่แม่นยำมากกว่าในความคิดผมนะ แล้วก็ Heart Rate Sensor ที่ค่อนข้างเสถียรนะฮะ เสถียรเลย คือตัว Apple Watch เนี่ยจะมี hang บ้างนะครับ hang บ้างเวลาเราใช้ไปนานๆ ต้องยอมรับบางทีก็ hang ดับไปนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัว Apple Watch นะครับเขา ต้องใช้ ทรัพยากรนะ ในการ คิด ทำงานอื่นๆนะฮะทำงานอื่นๆแบบว่า ต้องเชื่อมกับโทรศัพท์ต้องรับ notification อะไรแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ มันมีโอกาสที่จะ hang แล้วก็ แบตเตอรี่อะไรก็จะ drain ไปค่อนข้างเร็วกว่าตัว Garmin นะครับ Garmin Instinct เนี่ยอยู่ได้ ผมชาร์จลืมไปเลยอะลืมไปเลยว่าต้องชาร์จอีกทีเมื่อไหร่เลยนะครับ ก็จนมันหมดบางทีก็แบบงงเฮ้ยจะหมดแล้ว ก็เลยชาร์จอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนข้อดีของ Apple Watch เลยนะครับ ที่ผมใช้ตัว Apple Watch รุ่นที่เป็น cellular นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจใช่ไหมครับ <laughs> ก็คือต้องรับโทรศัพท์ คือเป็นเจ้าของโรงแรมนะฮะ ก็ต้องรับโทรศัพท์ลูกค้านะครับ ลูกค้าโทรมาสวัสดีครับ คุณจะ จองห้องพัก ไหนครับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมวิ่งไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าโทรมานะครับ ผมก็จะรับโดยเฉพาะ ช่วงวิ่งปกติแล้วก็อาจจะไม่ได้ถึงกับรับนะครับทุกสาย แต่ว่ามันอาจจะมีพนักงานหรือว่า คนที่เขาจะปรึกษาเรื่องงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานที่จำเป็นเร่งด่วนหลาย ๆ อย่างที่ต้องตัดสินใจนะครับ ผมเลยจำเป็นที่จะต้อง มีหูฟังแล้วก็มีการฟังเพลงไปด้วย ซึ่งเป็นคนชอบฟังเพลงนะครับ ไปด้วยแล้วก็รอรับโทรศัพท์ไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับผม <laughs> ซึ่งก็เป็นอาชีพเรานะครับอันนี้ก็ เป็นส่วนที่ผมต้องรับผิดชอบในงานนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมี หูฟังนะฮะซึ่งผมทุกๆคนก็น่าจะทราบดีว่าผมใช้หูฟังตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือ Apple AirPods Pro นั่นเองนะฮะ ที่เป็นคล้ายๆเห็ด ตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ Apple Watch ของผมนะมันก็พังไปนะฮะด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง หน้าจอก็ดับไปแล้วก็ติดต่อร้านแล้วเขาจะเปลี่ยนให้มันก็เท่าๆกับที่ซื้อใหม่เลยนะครับ แพงมากๆเลย <laughs> ก็เลยคิดว่าจะซื้อ Apple Watch ตัวใหม่นะครับ อาจจะเป็นซีรีส์ 6 ตัว cellular แต่ว่ายังไม่ออกเนาะก็เลยรอก่อน คราวนี้ผมก็เลยไปดูตัวใหม่เลยนะครับของ Garmin ซึ่งก็ไม่ใหม่แล้วนะฮะ ก็วนเวียนที่ร้านมาหลายวันแล้วนะครับ ก็คือตัว Garmin Venu นะฮะ ผมก็เดินผ่านไปที่เซ็นทรัลอุบลนะครับ ก็เจอกับร้านนี้นะฮะ UB Runner เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับ ให้เสื้อมาด้วย ก็เลยมาใส่นะฮะ <laughs> จริงๆก็คือเป็นลูกค้าธรรมดานะครับ ไม่ได้ review ไม่ได้อะไร ก็เดินเข้าไปซื้อแล้วก็ได้ของแถมทั่วไปเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ ในราคา 14,500 บาทนะครับ ไม่ได้มีส่วนลดนะฮะก็แต่ได้เสื้อแถมมา ขอบคุณมากครับ ก็เลย ซื้อตัว Garmin Venu มานะฮะ ทดลองใช้ดู คือเอาจริงๆตอนแรกนะฮะผมไม่รู้เลยว่ามันคือรุ่นอะไรมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมก็ไปแบบ blank ๆเลยนะฮะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนคน ที่ไม่รู้เรื่องไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนนะครับเข้าไปที่ร้านเพื่อที่จะไปสอบถามว่า Garmin เนี่ยมันมีกี่รุ่นนะครับเพราะว่าเราก็เคยใช้แค่ตัว Instinct ใช่ไหมครับซึ่งก็ไม่ได้ซื้อเองด้วย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ Garmin นะครับเห็นแต่ คนในชมรมนะครับน้องๆพี่ๆเขาใช้กันก็มีชื่อรุ่นเยอะแยะมากมายเลยทั้ง Fenix แล้วก็ Vivo Active ใช่ไหมฮะก็มีหลายรุ่นเลยเขาใช้กันอยู่ พอเดินเข้าไปถึงที่ร้านนะครับก็ได้รับคำแนะนำเป็นอย่างดีจากเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานนะครับตาม requirement ของผม ที่บอกเขาไปนะครับนั่นก็คือผมต้องการนาฬิกา Garmin เนี่ยซึ่งมีฟังก์ชันนะครับ ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ที่คล้ายๆกับตัวของ Garmin Instinct นะครับแล้วก็มีความสวยงาม ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย และฟังเพลงได้ด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ต้องรับโทรศัพท์ได้แล้วก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ cellular มันไม่มีรุ่น cellular อยู่แล้วนะครับผมทราบดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับโทรศัพท์ผมก็คือจะต้องตัดออกไปไม่เป็นไรนะครับในส่วนของ ตัวการใช้งานในการวิ่งนะครับ ก็คือ สามารถที่จะบอกแจ้งข้อมูลได้ มากขึ้นปรับแต่งได้มากกว่าเดิมนะครับกว่า ตัวของ Garmin Instinct นะครับ ซึ่งนะครับหลังจากที่ผมซื้อมาแล้วนะครับก็เอามาใช้ใช่ไหมครับก็มาลองทดลองไปวิ่งดูเมื่อวานนี้นะครับ เบื้องต้นแล้วก็แม่นยำดีนะวิ่งไป3กิโลเมตรนะครับที่เพส4 2 3นะครับแล้วก็ heart rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย โซน3ไปหาโซน4ครับก็เป็น tempo ของผมนะครับแถวแถว lactate threshold นะครับเป็นการซ้อมลาก คนในชมรมนะครับเขาวิ่งกันวิ่ง tempo กันนะครับก็เลยไปแจมด้วย ในส่วนของการทดสอบวิ่งยาวก็จะเริ่ม เป็นครั้งแรกที่ ห้วยม่วงนะครับพรุ่งนี้จะใช้ตัว Venu เนี่ยวิ่งนะครับที่ระยะ25 กิโลเมตรนะครับก็จะมา สรุปให้ฟังคร่าวๆอีกทีหนึ่งในคลิปวิ่งยาวนะครับในพรุ่งนี้ ในส่วนของวันนี้นะฮะก็จะเป็น เรื่องถัดมานะครับก็คือ เรื่องของ Watch Face นะครับ Watch Face ของตัว Garmin Venu นะฮะ ผม ประทับใจมากๆเลยนะครับ ตรงแอปพลิเคชันเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือ Connect IQ นะครับสำหรับคนที่ใช้ Garmin ก็จะทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อ Connect IQ นะครับ เราจะสามารถที่จะไปเพิ่มนะฮะแอปแล้วก็Watch Face นะครับ แล้วก็ กลุ่มที่เป็น ข้อมูลต่างๆที่ใช้ในการวิ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือ ในขณะที่เราวิ่งอยู่นะครับ ก็จะสามารถปรับแต่งหน้าจอที่เป็น หน้าจอการวิ่งของเราได้ด้วย นะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่ ตอนนี้นะฮะจะเป็น อันนี้นะครับ ที่ในแอป Garmin Connect IQ จะมี แอปพลิเคชันนะครับ เป็น Data Field นะฮะของ Developer ท่านหนึ่งนะฮะ ที่ได้รางวัล 2019 CIQ Developer of the Year นะครับ ตัวนี้เป็น Dirt Doesn't Run นะครับ ชื่อเขา ข้างบนนะครับ ไป search กันได้นะ พอเรา install ไปแล้วนะครับ พอเรา install ไปแล้ว เวลาเราวิ่งเนี่ย เห็นนะครับ เวลาเราวิ่งนะครับ มันก็จะ ขึ้นข้อมูลนะฮะละเอียดมาก ๆ เลย ทั้ง cadence นะครับ heart rate เวลานะครับ ความเร็วต่างๆ elevation นะครับ เวลาขณะวิ่งอุณหภูมิ หรือแคลอรี่นะครับ ทุกอย่างเลยจะ อัดอยู่ในหน้าจอเดียว สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ลองไปลงกันดูนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับ ว่าในแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ย จะมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ สูงสุดที่เขาให้เนี่ย เท่าที่ผมเห็นอยู่นะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปประมาณ 9-10 ช่องเลยนะครับ ในจอหน้าจออันเดียวเลยของนาฬิกาเรา เวลาเราวิ่งนะครับ คราวนี้นะฮะเพื่อที่จะพัฒนาการวิ่งของเราใช่ไหมครับ เราต้องดูข้อมูลแบบเรียลไทม์ ว่าวันนี้นะฮะ session ของเราเนี่ยเราจะวิ่ง cadence เท่าไหร่ใช่ไหมครับ cadence เท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ คุมที่ heart rate เท่าไหร่ เวลาต่างๆ เท่าไหร่นะครับ ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยปกติแล้วเวลาผมใช้ตัว Apple Watch เนี่ยมันจะได้ประมาณ 5-6 อันนะครับ รวมไปถึงตัวของInstinct ก็ด้วยนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณ 5-6 อัน แต่เราต้องกดนะครับ คือเราต้องกด มันจะมีเยอะกว่านั้นอยู่ แต่ว่ามันต้องกดหาใช่ไหมฮะ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบนี้คือมันสะดวกตรงที่ว่ามันเป็นหน้าจอ AMOLED ใช่ไหมครับ มันก็ชัดดี เสร็จแล้วเราปุ๊บ แล้วเราเหลือบดูปุ๊บ เหลือบดูปุ๊บ อย่างเงี้ย มันก็สะดวกกว่าที่จะวิ่งต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะ ตัวของฟังเพลงก็ฟังเพลงผ่าน Spotify ได้ ก็ Stream Spotify แบบรายเดือนนะฮะ stream ลงไป stream มาจากอินเทอร์เน็ตลงไป save ลงไปในนาฬิกาเป็น playlist ที่เราจัดเอาไว้ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับหูฟัง AirPods Pro ตัวนี้ ได้เลยเหมือนกัน หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะตัวที่เป็น Beats ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน เชื่อมต่อไม่ยากนะฮะก็สามารถที่จะวิ่งแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยได้ตอบโจทย์ผมนะครับ2ข้อแล้วนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือ ตัวของหน้าจอในเวลาปกติทั่วไปนะครับ นั่นก็คือเป็น Watch Face สามารถที่จะดาวน์โหลดได้อีกนะครับใน Connect IQ เยอะแยะไปหมดเลย เขาทำเอาไว้นะฮะ จะเป็นไฟลุก เป็น Vapor เป็นข้อมูล Data Lover ผมชอบตัว Data Lover มากเลยครับแบบพึบมาแล้วก็มีข้อมูลเยอะๆนะฮะ <laughs> จะได้ดูว่าแบบตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ วันนี้วิ่งไปแบตเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนี่ก็คือดูทีเดียวใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกัน เวลาที่เรา มันเป็นโหมด always on อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเรา พอเราไม่ได้ใช้เนี่ยปกติมันจะดับไปใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว always on เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลบางอย่างขึ้นค้างเอาไว้นะครับ ของ Data Lover ก็จะมี เวลากับ heart rate ค้างไว้ ซึ่งผมชอบดู heart rate นะ ผมจะชอบดู heart rate ตลอดว่าเออตอนนี้ heart rate เท่าไหร่ ตื่นเต้นอยู่หรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Garmin ที่ตอบโจทย์ ทุกอย่างของผมเลย ก็เลยเอามา review นี่แหละ ซึ่งในตลาดทั่วไปนะครับ ตอนนี้ ตลาดการ review นะฮะ ใน YouTube มี รีวิวเวอร์นะครับ หรือยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านก็ review ตัว Garmin Venu ตัวนี้ไว้เยอะมาก ๆ แล้วนะครับ ในส่วนของผมนะฮะ review แบบสไตล์ Run With Xa ก็จะมา นำเสนอในส่วนของนะครับ Watch Face แล้วก็ Data Field ในการใช้วิ่งนะครับ ซึ่งตัว ลิงก์นะฮะที่จะไปดาวน์โหลดตัว Data Field แล้วก็ตัว Watch Face ที่ผมใช้อยู่ 2 อัน เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ หรือ เพื่อนๆมี Data Field หรือมี Watch Face ตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ ที่แบบเจ๋งๆเลยเราลองมาแชร์กัน ในคอมเมนต์ กันได้นะครับเผื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือนาฬิกาเรือนนี้หรือว่าพวกนี้อะไรก็ตาม เขาเป็นแค่อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ มันก็ไม่ได้แบบว่า เป็นนาฬิกาเทวดา หรือว่านาฬิกาอะไรที่จะสามารถสั่งการเราได้นะครับ เพื่อที่ให้เราวิ่งช้าวิ่งเร็วขึ้นหรืออะไร ทุกอย่างนะครับเราจะต้องฟังจากเสียงร่างกายของเรา แล้วก็วิ่งออกไปนะครับ ด้วยความสนุกเพลิดเพลินนะครับ มีเป้าหมายแล้วก็ มีการฟังเสียงร่างกายเพื่อที่จะเช็คว่าตัวเองเนี่ยบาดเจ็บหรือเปล่าตรงไหนอะไรยังไง ควรที่จะผ่อนควรที่จะ เร่งตรงไหนอะไรอย่างไร ใช้นาฬิกาข้อมูลจากนาฬิกา Data Field ที่มากๆนะครับ ที่แม่นยำของ Garmin อย่างตัวนี้นะครับ Garmin Venu วันนี้ ปรับท่าวิ่ง ปรับความเร็วในการวิ่ง ในขณะเวลานั้นๆนะครับ เพื่อใช้ในการฝึกซ้อมที่แม่นยำขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปวันนี้ ผมสะครับ Run With Xa ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้นะครับ หลายๆเรื่องเลยที่อัดแน่นอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ทำออกมานะครับ ก็จะทยอยทำออกมาทุกๆวันหลังจาก วันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ